อุ้ยทุกคนคือเราสามารถแต่งตัวได้แบบหลากหลายสไตล์หลากหลายสีสันมากๆ costume แน่นมากเวอร์
นี่คือแอป Bondee ค่ะ เขาเป็น community แบบใหม่แบบจวด
ที่ทำให้ทุกคนมารู้จักกันในโลกออนไลน์
เดี๋ยวไปให้ใบแก้วแต่งห้องให้ดีกว่า มันแต่งห้องได้ด้วยนะคะทุกคน
โอ้ห้องอย่างโล่งตกแต่งนะคะตกแต่งเฮ้ยอันนี้เลิศมากเหมาะกับพี่ดิ
ที่ชุดบาสพอมีซิงล้างหน้าปุ๊บเหมือนอยู่ในคุกค่ะ
ไม่เหมือนอยู่ในห้องหนูเอาใหม่เนาะ
ห้องนอนจริงปะเนี่ย แก้วดีๆดี
เสร็จแล้ว
โอ้โห
เห็นว่าพี่ชอบแบบว่า
พักค่ะ
ใบแก้วคือแต่งแกงฉันมากค่ะนี่ฉันแต่งใหม่เองค่ะเป็นไงสวยไหมคะทุกคน
นี่เลิศสุดคือตรงนี้ค่ะ เราสามารถสร้างตัวละครขึ้นมาในชีวิตจริงได้เลยเด้อ
Grand Opening นี่ เดินไป
และเขายังมี Bondee AR Function ก็คือนางสามารถทำเป็นธีมต่างๆ ได้เลยค่ะเต้นไปลูก <laughs> คนเหงาก็คือหายเหงาเด้อ
หรือใครอยากเป็นเพื่อนกับเราก็ให้เขาสแกนผ่านตรงนี้ได้เลยจ้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะทุกคน
อุ้ยพี่คือสนุกมาก Bondee นะคะ ก็ไปโหลดได้นะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ มาเที่ยวห้องพี่แก้มได้นะคะ